สวัสดีพี่น้องาทาวไทยสวัสดีสวัสดีทุกคนพี่น้องยินดีตอนทรัเขาสูจา่จำอะไรไม่ดีมีข่าวดีสฉีาบอกว่าพายมันโล่งพอพายเด้อมขอขีข่าวดีสฉีาบอกคือคือมีแขกชิมาบาะแขกและก็อามาแต่ฝั่งไทยตอนนี้กำลังนั่งรถมาตอนนี้อยู่ปากซี่เยวก็หอดตรงน,นั้น เขามาถ่ายย่บ้านเขามาถ่ายย่บ้านรายการสื่อน้ำอาปีให้สื่อน้ำเขามากับน้องโอนกับแม่สามคนสต่ไดีบาลุงก่อนแต่ชื่อมัลต์ไพ่เหมือนนี่มัลตดอดุนพ่อพ่อแม่ทีบอกมัลตดมาลต์ไพ่เหมือนนี่มาลต์อดุนกับอากอยโอ้ยอันหนาวมาโอียจะมินบอกยัง ซื้อน้ำพิม่ให้ซื้อน้ำก้าน้ำแข็งนอนก็นเลยซื้อเขอมาม้าขามเพื่อเอาพี่น้องเลยมันขามคว้าม,มันถือคลองไปไกลก็เลยมันหนักเพนั่นอ้อนไพร์มาอ้อนงาบ่ายวะง่ายวะงา่าะ บนกอัอนจะใส่บ่นกอ่อนจะใส่บ่สวัสดีพี่นกนกอ่อนจะใส่บ่ใช่มันออกแรนเป็นชีดำบ่เป็นชีดำชีดำบ่ง่ามเดี๋ยวี้นิดหน่อยทั้งหมันสตเปลี่ยนสีเป็นสีขาวมัน่อถือแงินมันก็คือแต่บ่ขาวหรือว่าอันยังมันเฮืองเต๋อเหรอไปเอาของลงเขาใส่มากเพราะได้กระหัวเป็นชีดำ อันนั้นเรากำลังอยู่ปากเซอดุลเาโทมามื่อกี้หักก่าอานี่ยหักกระแบกน้ำลง่นเลยจิไปเอาเพื่อนหน่อยมากวัเด็ดอันนี้อี่เมีเราหันขามเราสีขาวครัวเราฮะเอาสีขาวครัวบอห้ามขามเพื่อนใส่มีน้องโอ๊ดมันหยาบเบราว่าต้องซื้อดอกเอาใส่เพื่อเอาเลยสิจื้อลงซอยเด้อ้าพี่พี่ไม่จะคอยมือเดียวนะคอยอยากได้ตัวมันมีเนี่ย đạp luôn luôn Phí cho hình khả một hả? Phải phí đoàn đeo áo nàm luôn à, ạ Ờ, cứ là Hay อขาไปรกันนี่ไม่ถ่าย่งพุ่นห้คนยางคัวหายมันลงบ่ได้ลูกมันทีโต๊ะดีเพื่อนน้อยจะล่งบลได้ด้นี่ดีเพื่อนน้อยนึงออจองครัวหันไป

หลายคนเบิคือปอนลงเด้ยอยปอนลงข้างนี่เอาเมามาขี้น้อยนึงเนาะไปพี่น้องออขี้เื้บบบอเอาเนานะเพราะว่าบริเวณใต้ขัวเพราะว่ามันหยาดผิวหนาขนาดหนักมันหนักนี่แต่เทาสีหิวขึ้นทั้งถานีด พี่น้องตอนนี้มาหอนเทีอนเลยเนาะอัดอัดุดมาหอนเลยคนหนึ่งย่างย่างพวกพวกซุ่มมานนำกันมานนำหลังพี่น้องว่าบีกันไหมสวัสดีพี่น้องเดีจ้าบึงของฝากของฝากจากฝั่งไทยเนาะมากเกือบเลยของฝากคอยตันเสียเสียก่อนเนาะเสียกับเกือบ เ่วบงหน่ึงอัหนึงเนาะบึงก็บงเลยก็ได้เนเกือบแบบดนเก่าเกือบแบบเก่าคอยเห็นมึงแน่ขคอยสร้างแบบทุรักทุเลอะไรลาซีมาแล้วเรานาะแม่นบ่เจาเป้ยสิขึ้นมากเลยมีนาที่สุดท้ายแรนวะเรนไปซื้อไห้วันนี้ีหน้าที่สุดท้ายเกือบสอีก ไปเดนอูห่างเลมอง่าค่าส้มกูางน้ำน้กับเียเออค้นอีเมียบอบอกกับบจ้างสั่งค่อยฮะตี้ตไโตเออเสืออียังดุเนี่ยค่ะหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้าบทนะนบ้าเป็นบานห่าเก่าเจ็ดแสนเสือตัวละเจ็ดแสนทางลังทางลังนะ เล่นลอยเลยเดอมเดินกระข้ามาถึอหุบหรอเป็น่าแน่นมากนะพี่น้องขากรอยมากอะไรกันหลายคน จักอันผีพวกอันสื่อผักมานุ่มนดใส่ยามนาวนี่พอดีถ้าอามาอีกนะพี่หองแต่พี่หองเดี๋ยวเขาไปขามเ้าชิไปขามเอาอาป้าพากกันมาเลย อ่ะถือเดี๋ยวขอจีคลับเองกวาของคือหลายของเต็ม ป้าเดี๋ยวขึ้นก่อนเด้อมาแล้วมาแล้วแม่สวัสดีค่ะลุงสวัสดีค่ะสบายดีอ่ะสบายดีค่ะป้าจ้ะแม่ขับเพื่อเลยจ้ะแม่เคยขับเพื่ออยู่จ้ะอเอ้แอ้ขับเรือพ่อ ใครจะหามตู้ซักผ้านี่นะโอ้เอือยกลับไปหามเอาเหามกันหามกันก็นำกลืนไปก่อนไปเดี๋ยวเฮาเอันนี้หามอันนี้ค้นคลองลงก่อนเด้อพี่น้องค้นคลองลง หามซอยกันเนาะีข้ามาออีกนขามมาแล้วไปเดี๋ยวคนคองกลับาดไม่เนคนคองขืนแลวบาดนี่ตัวใหญ่ออกก่อนเนาะเออเอาเอใช้ป้นตุ๊กนาไม่ดุหุ่นจะย่างไวก็มีไงคุ

ใหญ่แต่เบาเบาใหญ่แต่เบาใส่หล่อไรอยู่บ่ด uh ิอะไรคะกับม uh ึงใส่หล่อไรอยู่บ่นี้ได้ได้ใคมาได้ถือหล่อมาอันเดียวประจักษ์เวลาซาเล็กมานำเนาะเธอให้น้อยๆเอาสาเล็กมาใส่นำก่อนมาแล้ว ได้เงิน xin โดบาท gì มา hả? ไปเห็นมันเป็นบ่ว่ามัน ค้องกับบลายนไปไหนเนาะไปนี่กับมาเบดแล้วบ่นี่กูไส่แกลมมาต่อเอาไปแช่ช่องแข้งเถอะนะใช่กับแกลมเปิดแม่ กะเลมาต่อสองแสนขเกินสอนเกาสิบพ kind of ันกินเนว่าอะไรกันใส่ทงไว้สวยดีเลสวยดีพี่น้องยังยังก็จเนไอศครีมู้ว่าสื่อร้ายสื่อดีจจนวาเตือไปเทไร

นีสมาหออเทือนล้วพี่น <trips> nah. ้องน้องวนก็ได้้นะเอาน้องอันนอันนี้ของคุณ แจกขนมได้เก่เยดีเป็นจะไรมือยวะอได้จะกุจอยแต่ม <rawd Moder> ึงรวยมึงแฉนจะมากอนแลก็กุดจอยแต่โอ้ยลูกน้องผมเนาะคนงานนน่ยใช้ขนมไปใช้หลขนมจะไปใช้นะ บเดี๋ยวจะน่อยกับกินข่าวพี่นะโอ้ของแม่ได้นีม่ได้ไมกุ้ง้วมอำห้อแต่วะ ได้ดวยไหลไก็ไ้อางจะให้นใหย,หน,ยหน,หน้องเนาะจะน้องเนาะเอาไปกินนะขพลงเพไนไปกินดอกจะอายวอ่วาอแล้วพี่น้องล้วสคดีเกษตรจบาเพียงชำนีแล้ว,ลดวลเด้อพี่นอ้องขอบคุณขอบใจชีชูทุกคนที่เข้ามาติดตามแลยก็รับชมงานจะจบคลิปดเด้อนจอกันใหม่คลิปหน้ selalu kini selamat